สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับวันนี้นะครับกายภาพพี่น้องเบิ้งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่น้ำนะครับบ้านหนองกรุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้พี่เพิ่นมีควายอยู่สองตัวนะครับที่มาเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเป็นควายสาวน้อยแล้วก็เป็นสาวสวยพร้อมผสมที่ว่าโครงสร้างใหญ่ๆเลยนะครับเหมาะที่สำหรับเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกในอนาคตได้นะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีอยู่อ่าสองตัวที่เปิดเนาะแต่ว่าข้างหลังหันยังไม่เปิดเท่
จ้า
นะครับผมอ่าเจ้า
อันนี้ก็จะเปิดจ้า เปิดโชว์โอจ้า
อ๋อก็สีให้พี่น้องเบิ้ง
จ้า พี่น้องเบิง
อืมข้างหลังหันสามสามไม่ไงเห็นป่ะ
จ้า
อ่าแต่ว่าสีอ่าเปิดราคานี่ก็คือ สองตัว
จ้า
นะครับเดี๋ยวสีสอบถามให้ตัว นะครับสาวใหญ่ๆนี่ที่อยู่ตัวหน้าผมมีซื้อป่ะครับนี่
มีจ้า นางสาวซันโวจ้า
น้องซันโวน้องซันโวนะครับผมอายุนะครับหลายไปไหนแล้วครับ
อายุสองปีจ้า
พ่อผสมมาเนาะ
จ้า เป็นควายสาว
ควายสาวสูงหลายไปเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบแปดจ้า
ร้อยสี่สิบแปดเลยนะครับเชื้อสายมากเลยครับผม
เป็นลูกของเจ้าซันจ้า
ลูกเจ้าซันนะครับ
จ้า
ก็คือน้ำเชื้อมาจากกรม
จ้า
นะครับเอาเบิ้งหน้าตาเบิ้งหน้าเขาโค้งสางไงนะครับแม่นี่เบิ้งหน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีให้เห็นชัดเจนอกเผาไงนะครับสูงร้อยสี่สิบแปดนะครับวัดตั้งพื้นปูนนะครับเดี๋ยวสิตัดภาพตอนวัดให้พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งโครงสร้างเบิ้งอ่างกันอ่างใหญ่เลยนะครับยังตกเรียนนิดนึงนะพี่เนาะก็ให้พี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้ไป พัฒนาไปคุ้นกันนี่โอ้แม่นี่ไปได้ไกลนะครับนี่เพิ่งเป็นสาวที่พี่แต่ว่าสูงใหญ่นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องนี่
จ้า
โอ้นะขวัญนี่ครับขวัญจับดีนะครับแต่ว่าเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งอ่างกันครับนี่เพิ่งสองปีกว่านะครับพร้อมจะผสม
ยังไปอีกได้ไกล
ยังไม่ขึ้นเนาะพี่เนาะ
จ้า
ก็คือ พร้อมที่จะผสมนะครับนี่ผู้ใดที่ว่าต้องการแม่พันธุ์แม่บล็อกใหญ่ๆนี่แม่นี่เลย
จ้า
นะครับไปเลือกพ่อใหญ่ไซพ่อดีไซนะครับโอ้ไปได้ไกลครับแม่นี่พัฒนาได้ไกล นะครับผมมาเห็นตอนแรกผมก็นึกว่ามีลูกแล้วนะครับบ่แม่นนะครับนี่เป็นสาวสวยอยู่นะครับ
เป็นสาวสวยสาวน้อยกำลังมักบ่าวอยู่
อืมนะครับเหมือนกับยังบ่ขึ้นทีเลย
จ้า
นะครับผมมาเห็นตอนแรกก็ตกใจนะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับเอ้านะครับมาเห็นมาเบิ่งตัวจริงกันได้นะครับ
เบิ้งรูปร่างคนใหญ่
เบิ่งตัวจริงกันได้นะครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับนี่โครงสร้างนะครับเบิ่งบั้นท้ายกกหางพุ่มหางกันนะครับกกหางใหญ่พุ่มหางยาวนมสีเต้าสีชมพูสวย นะครับผมเนื้อหนังสีชมพูเลยนะครับอ่ะเดินให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ น้องซันโว นะครับสูงร้อยสี่สิบแปดอนาคตกันร้อยห้าสิบบวกแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งเป็นสาวอยู่นะครับนี่ยังไม่มีลูกเลยนะครับ เอาเบิ้งรอบๆตัวกันนะครับให้พี่น้องผู้ว่า อ่าฟาร์มใหญ่เพิ่นเอาไปนี่ไปคุ้นไปพัฒนากันนี่คันมีลูกก็เป็นคนละโตเลยเนี่ย ไอ เพราะว่าตอนนี้ยังตกเรียงนิดนึงนะพี่เนาะก็ให้พี่น้องไปพัฒนากันเอานะครับเพราะว่าโครงสร้างมาดีซะเหลือเกิน
จ้า
นะครับน้องซันโวนะครับสูงร้อยสี่สิบแปดพร้อมที่จะผสมแล้วสิเปิดไลฟ์ได้ครับนี่
แสนสี่หมื่นห้าพันจ้า
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันต่อรองกันได้อีกนะพี่เนาะ
จ้า
ต่อรองกันได้อีกนะสำหรับราคานี้นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพี่
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่แปดสาม
ครับ
สี่สี่หนึ่งแปด
ของพี่น้ำนะครับผมบ้านหนองกุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเปิดแม่สาวสวยพร้อมผสมนะครับสูงร้อยสี่สิบแปด นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันต่อรองราคาได้นะครับผมนี่ครับเบิ้งโครงสร้างกันโอ้สวยครับแม่นี่ นะผู้ใดว่าอยากได้โครงสร้างง่ายๆนะครับไป พัฒนาสายพันธุ์นะครับไปเลือกพ่อดีใส่ นะครับอนาคตไก่นะครับทรงลูกน่าจะบ่ต้องห่วงนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อ เอาผู้ใดว่าสนใจกะโทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเดี๋ยวเราสิเบิ้งสาวน้อยตัวต่อไปกัน นะครับผมอ่าครับมาเบิ้งตัวที่สองกันเลยนะครับ อันนี้เป็นสาวสาวน้อยอยู่นะครับเนาะ
จ้า สาวน้อย
มีซื้อป่ะครับนี่
อันนี้มีชื่อดาวรุ่งจ้า
น้องดาวรุ่งน้องดาวรุ่งนี่เป็นสายมั่งเลยครับ
เป็นลูกดาวซีพีจ้า
ลูกดาวซีพีมีใบเกิดมาป่ะครับ
เป็นน้ำเชื่อกรมปศุสัตว์จ้า
น้ำเชื่อกลมนะครับเนาะ
จ้า
อายุหลายปีแล้วครับนี่
อายุสิบห้าเดือนจ้ะ
สิบห้าเดือนสูงหลายปีแล้วครับ
สูงร้อยสามสิบสามบวกจ้ะ
ร้อยสามสิบสามบวกนะครับผมเอาเบิ้งหน้าตาตะลานก้อนนะครับเบิ้งหน้าเขาตาแต้มแก้มจ้ำมีให้เห็นชัดเจนนะครับอ่องคอสองเส้นใหญ่อกเผาดี นะครับผม อ่าเบิ้งรอบตัวกันนะครับสิบสิบห้าเดือนที่ครับนี่
จ้า
อ่าเบิ้งนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาแข้งขาดีครับนี่แข้งขาใหญ่เลย นะครับขวัญนะครับขวัญแผ่นหลังใหญ่ นะครับบั้นท้ายม้วนงามบักนาวตัดสวยเลย นะครับกกหางใหญ่ นะครับพุ่มหางยาวลงมาเลยขานะครับบั้นท้าย สวยโค้งสร้างดีนะครับเบิ้งขาเงาเลยขาหลังนะครับนี่ ขวัญสองขวัญฝั่งนี้ตกสวงครับเนาะนี่เนาะ
จ้า ควรตกสวงค่ะ
ตกสวงซ้ายนะครับนี่ฝั่งนี้ตกสวงซ้ายนะครับขวัญสวยอ้างดีนะครับแม่นี่เนื้อหนังเต็มนะครับ เนื้อหนังเต็มเลยนะครับสำหรับน้องอ่าดาวรุ่งนะครับผมอนาคตไกลนะครับแม่นี่ อัตลักษณ์เด่นโครงสร้าง ได้นะครับสิเปิดไลฟ์นะครับน้องดาวรุ่งเขา
อันนี้แปดหมื่นจ้า
เปิดแปดหมื่นต่อรองกันได้นะพี่เนาะ
จ้า
ต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับน้องดาวรุ่งเฮานะครับอายุสิบห้าเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบสามนะครับเล็บกะสวยดีนะครับเปิดไว้แปดหมื่นทวนต่อรองกันได้นะครับบอกพี่น้องไปอีกรอบนึงพี่
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สี่แปดสาม
ครับ
สี่สี่หนึ่งแปด
ของพี่น้ำนะครับบ้านหนองกุงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเปิดอ่าน้องดาวรุ่งนะครับสาวสวยนะครับวัยสิบห้าเดือนสูงร้อยสามสิบสามนะครับแปดหมื่นทวนนะครับมีบริการรถรับส่งนะครับอยู่ไกลกับส่งให้ฟรีอยู่ไกลกับโทรมาคุยรายละเอียดเรื่องรถกันนะพี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะไปเบิ้งนะครับควายในฟาร์มกันนะครับ มีเหลืออยู่สามแม่ใหญ่ที่ว่าแบ่งไปแล้วมั้ยพี่
จ้าแบ่งแล้ว
แบ่งไปแล้วเนาะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นมาเอาไปแล้วนะครับ นี่ที่ว่าทองใหญ่ๆเลย นะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปแล้วติพี่นี่
ปล่อยไปแล้วจ้าแต่ตัวนี้ลูกในท้องกำลังสิคลอดจ้ะ
อืม ของทองไปไปนี่พี่ก็
ท้องของก้าวเจริญจ้ะ
เก้าเจริญ
จ้า
โอ้ปล่อยไปแล้วตีครับ
จ้าปล่อยไปแล้ว นี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นเวลาพี่น้ำไปขอแบ่งเพิ่นมาแล้ว
อืม
อันแผ่นเนี่ย แผ่นผสมเพิ่นสิติดไว้จั่งซี้ล่ะ
ติดไว้ใส่เนาะ
เวลาฝนลมมาบางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้เก็บมันก็หลุดหายเนี่ยล่ะ
ครับ อืมครับผม
ที่พี่น้ำบอกนะ
ครับ
จ้า
อันนี้แบ่งแม่นี่แบ่งไปแล้วตี
จ้า
โอ้สวยๆเลยนะครับแม่นี่ นี่ครับอ่างไงเลยนะครับปล่อยลายไปไหนพี่
แสนสองหมื่นจ้า
แสนสองหมื่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ทองเก้าที่ครับ
จ้า
อืมหน้าเขานี่สวยนะครับ
จ้า
พุ่นกับแม่นบ่ครับเนี่ย
จ้ามา
อืมไปจะไปหาไปน้องเบิ้ง นะครับผมอันนี้ซุ่มแม่ใหญ่นี่ก็ขายไปแล้วติพี่
จ้า
แม่นี่ก็ท้องคือกันบ่นี่
จ้า อันนี้ก็ท้องจ้า
ท้องไปไปพี่
อันนี้ก็ท้องก้าวเจริญเหมือนกันจ้า
อืมนี่ก็ปล่อยไปแล้ว
จ้า อันนี้แม่โชกุนจ้า
แม่โชกุล
จ้า ลูกมันกับพี่น้ำกับปล่อยเขาฟาร์มใหญ่แล้วจ้ะ
อืมครับผม
ฟาร์มใหญ่มาเอาไปแล้ว
ครับ
จ้า
อันนั้นก็ปล่อยให้แล้วคือกัน
จ้า
แม่ใหญ่นี่แม่บ้วยบ่นี่
อันนี้แม่บ้วยจ้า
โอ้เล็บนี่มนงามดีครับอ่างไงอ่างลึกเลยแม่นี่
จ้า จ้า
ปล่อยลายไปนี่พี่
แสนสองหมื่นเหมือนกันหมดจ้า
คือกันบ่พี่ แสนสองคือกันนะครับผมท่องไปไปนี่
จ้า อันนี้ท้องเบิ่มจ้า
ท่องเบิ่มเนาะพี่เนาะ
จ้า
ปล่อยกันเบิดทุกตัวแล้วแม่ใหญ่นะ
ปล่อยหมดแล้วนี่จ้าเบิ้งควายพี่น้ำที่สิเก็บเอาไว้เป็นแม่บอก
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาขอแบ่ง
ครับผมอ่ะ
พี่น้ำก็เลยให้เพิ่นเอาไปอยู่ฟาร์มพี่น้ำจ้า
มื่อนี้ก็เลยมื่อนี้ก็เลยเปิดอยู่สองสาวนะครับสาวใหญ่หันแล้วก็สาวน้อย
จ้า จ้า
ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาเลย
จ้า
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ